สจก็หลายคนอยู่ นี่ ร้อยเอ็ด นี่ยโส ตัวนี้สุรินทร์นี่แซ่เอียง
บรรยากาศครับกำลังยืนรอเข้าแถวอยู่ครับผม ตอนนี้กำลังรอเข้าแถวรอเข้าแถว อันนี้ก็ไปแจกข้างบนครับนี่ไปแจกข้างบน กำลังบรรยากาศรอเข้าแถวอยู่ อ้าวนั่งดีๆยืนดีๆ
อันบ่มีข้าวกินอันว่าที่รัฐมนตรีเด่น ขอน้ำเพิ่น ว่าที่รัฐมนตรี ว่าต้องบอกแต่ว่ารัฐมนตรีอย่าง อันว่าเสื้อเอียงอันหูเบิดไปขายเขาอยู่นี่
กำลังรอเข้าแถวครับ
เอาทยอยขึ้นมาก่อนพร้อมแล้วจะค่อยไหว้พระรับศีลบ่แม่น
นี่ยังน้อยนี่เนาะ ขนม โรงเหล้าทำมือ
ทั้งสิไหว้พระรับศีลทั้งยกของมาดึงตึงตังบ่เอาแนวนั้นเอาขึ้นมาให้เพียบพร้อมก่อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ร้อนร้อนร้อน
เนี่ย มื้อนี้เขาแจกผัดหมี่แล้วมื้อนี้
เปลี่ยนเป็นอะไรพัดมีบ่ครับมื้อนี้
แม่น
เอา
เปลี่ยนเป็นผัดหมี่กับน้ำ
นายกก็ฮ้อนโตดเอาเด้อ
ครับครับครับ เขาแถว พุ่นมองเขากับใครอยู่พุ่นเด้อ
บ่เป็นหยังดอกนายก
ผู้ใหญ่ได้เขา
ทนแดดทนฝนอยู่
นี่ครับให้ร่ำไปรวยเด้อตัวนี้พัดมีแล้วบาทนี่
มื้อนี้นายกอบต.
พัดมีพัดมีเจ้าเก่า
โพเฮามา รับรอง
มีน้ำส้มกับขนม
น้ำดอกไม้เอาใส่พระพาน
พอพิษบ่ บ่ก็เห็นนี่คือเก่า
บ้านก็เห็นบ่ เมื่อวานก็เห็นเมื่อวานแจกข้าวปุ้นเนาะ
เห็น แจกกระปูน
แจกข้าวปุ้นกับขนมเมื่อวาน
แซ่บเด้
ว่า
แซ่บเด้ครับ
ปุ้นข่อยไปลงครัวอยู่เข่งหนึงเออ
อันบ่แม่นว่า
บ่ได้เผื่อเพิ่นให้เขานี้มัน
เอาเลยว่าสั่นตำกันมามึงตึง
ก็แซ่บอีหลีแหล้ว หาบ่ได้เด้เพิ่นบ่ให้ถุงเด้เพิ่นให้เป็นกล่องแบบจังซี่เลยเด้กล่องกับกินกับปูนแล้วเป็นกล่องกับ เอาไปใส่หยังอีกได้อีกเด้นี่
แม่นแม่นอีหลี
มันเลยเฮ็ดแบบดีแฮงเด้นี่
นี่เขาก็ใส่เห็นบ่เนี่ย
แม่นี่นี่ก็ไปเฮ็ดหยังอีกได้อีกนี่
น่ะ มีซ้อนพร้อม
มันก็บ่ฮู้แล้วมือผมมันมาจังซี่เนาะ
คันหิวก็เอาก่อนเด้อ
มือมันมา
มาว่างไว้นี่ก่อน
นั่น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 
ตัวนี้เสียใหญ่ทั้งจตุลงสีใหญ่ทั้งผุน
แต่คิดว่าผมสิอยากอายบ่เหรอ คือบ่มีคนแนมเห็นบ่มีคนแนมเห็นบ่
มื้อนี้ลงสีมาสองลงสี
บ่เบิ่งเด้อ
เอาเจ้าก็อย่าเมืองติล่ะ
บ่ได้เห็น ขอบคุณด้วยครับ บ่เห็นเด้อ ผมบ่ทันได้เอาเลยนี่
มื้อนี้
ขอบคุณหลายครับ ให้ร่ำให้รวย
มหาสังฆ
เฮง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 ทุกคน
แม่ออกก็สิได้เฮ็ดบุญอยู่บ้านปะคอนำ เฮ็ดบุญนำสงฆ์หมู่ใหญ่ แล้วก็เฮ็ดบุญในสามตำบล
นี่
จังใดจังว่าเฮ็ดบุญในสามตำบลอีก
นี่เจ้า
เพราะว่าสิบิณฑบาต
แซ่บแฮงนี่ นี่ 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 บางทีล่ะลูกชิ้นเลี้ยงเนื้อเพิ่นให้แบบหลาย
แต่ว่ามีก็ต้องใส่ บ่มีก็ต้องใส่หั่นนะ
สนใจอยู่ปะ
เออ
สนใจครับ สนใจ
เพราะว่า
บังงวด
สิอบรมพระนวกะสามตำบล สามตำบลสิมีโพธิ์ เหล่ากวง บก กะสิถวายกับข้าว ถวายน้ำปานะ คันสิให้แต่เฮา เฮาก็ได้บุญแต่เฮาได้ ให้แม่ออกได้บุญนำ
นี่ที่ก็ย่างออกไปออกมาอยู่นี่ล่ะ
ได้บ่ได้ก็ใส่ มีบ่มีก็ใส่ แม่ออกจกถุงปั๊บโลด
ฮ้อนแดดแน่เด้อ ฮ้อนแดดแน่เด้อ
เบิดแล้วบ่
ฮ้อนแดดก็ทนเอา ฮ้อนแดดก็ทนเอา
ในบ้านปะเข็ง มื้อนี้บ้านปะ
ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด
บ้านปะคอต่อกันครับ
อดเอา อดเอา เดี๋ยวก็แดดเซาดอก เดี๋ยวเพิ่นก็แจกดอก อดเอาเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็แจกดอก
พระเหี่ยว ดีเลขา ดำเนินการแม่ออกครับ
อันนี้ก็น้ำชามะนาวปั่น
จุดธูปจุดเทียนก็พากัน
นมเย็น ขายดีมากเลย ไม่ต้องเข้าแถวให้เหนื่อยเลย มาปั๊บก็ได้กินเลยเนี่ย นี่ตัวนี้นี่
ผู้สิประสานควรนะครับ
เออ นั่นนี่กับทีมงานหนุ่มหล่อ ต่อต้าฮ่องเต้ฟาร์ม
เรียนเชิญท่าน คุณชัย มามานี
มีแต่คนหล่อๆ มีแต่คนหล่อๆ
บริหารส่วนตำบลโพธิ์ ประธานในพิธี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อ ช่องบ่าวโดม สีเกด